สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา 055-711-341 055-748-050
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับวันนี้รายการฮวงจุ้ยนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับเอาปากกามาเตรียมจดกันเลยทีเดียวนะฮะมงคลฮวงจุ้ยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลที่ผมไปค้นคว้ามานะครับแล้วมานำเสนอกับท่านผู้ชมในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยทีเดียวเขาเรียกว่าการจัดฮวงจุ้ยบ้านนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันนะครับมีดังต่อไปนี้เลยนะฮะก็มีตั้งแต่หน้าบ้านนะครับห้องโถงห้องทำงานห้องนอนนะครับห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดก็คือในเรื่องของบริเวณบ้านแล้วก็ทิศทางต่างๆที่เป็นมงคลครับ วันนี้เราจะนำเสนอเป็นประเด็นแรกเลยนะครับในเรื่องของการจัดมงคลเสริมมงคลฮวงจุ้ยเกี่ยวกับบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะฮะเขาเรียกว่าพื้นที่รอบๆบ้านของเรานั้นเนี่ยจะมีอิทธิพลในเรื่องของฮวงจุ้ยมากเลยทีเดียวเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบบ้านครับ สิ่งที่เราควรระมัดระวังมากที่สุดเลยนะฮะ 1. ต้นไม้ยืนต้นตาย นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยห้ามมีเด็ดขาดเลยนะฮะลองไปสำรวจตรวจตราดูนะครับว่าบริเวณไหนของบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ของต้นไม้ที่ยืนต้นแล้วตายไปหรือเปล่าถ้าหากว่ามีปุ๊บเนี่ยรีบจัดการนะครับถอนรากถอนตอเลยนะฮะขุดออกให้เรียบร้อยเลยไม่ควรเอาไว้ถ้าเรามองในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยคือมองไปแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหห่อเหี่ยวมองไปแล้วรู้สึก ไม่สดชื่นนะครับมันก็จะกลายเป็นพลังงานลบแต่ถ้าหากว่าในเรื่องของพลังงานที่จะเกิดขึ้นถ้ามีลมฟ้าลมฝนมากิ่งมันหักร่วงหล่นโดนบ้านปุ๊บอันนี้ก็ต้องเสียตังค์ชำรุดซ่อมแซมกันแน่นอนนะฮะทางที่ดีแล้วก็ควรที่จะขุดออกหรือจัดการกันเลยทีเดียวถ้าหากว่าบริเวณบ้านของเรานั้นมีต้นไม้ที่ยืนต้นตายครับอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือสิ่งซากปรักหักพังครับ ท่านผู้ชมครับคำว่าสิ่งซากปรักหักพังเนี้ยหมายถึงรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตุ๊กตาปูนปั้นนะครับกระถางต้นไม้เอ่ยนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเศษวัสดุก่อสร้างที่มันดูชำรุดพังแตกหักหรือเป็นเศษปูนเศษอะไรที่มันร่วงหล่นหรือกองอยู่บริเวณบ้านอันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วไม่แนะนำให้มีเลยนะฮะเราก็ควรที่จะเก็บกวาดทำความสะอาดออกหรือเคลื่อนย้ายเอาไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมนะครับหาที่ทิ้งได้เลยนะฮะไม่ควรเอาไว้อันนี้จะก่อให้เกิดผลลบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความมั่งคั่งหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในการประกอบอาชีพของเราด้วยจุดเชื่อมโยงของมันก็คือในเรื่องเกี่ยวกับของชำรุดสิ่งแตกหักหมายถึงของที่ไม่มีประโยชน์แล้ว นะครับไม่สามารถที่จะซ่อมแซมนะครับไม่สามารถที่จะเอามาบูรณะปรับปรุงเกินจะเยียวยาแล้วนะฮะแล้วก็เก็บเอาไว้เนี่ยมันก็ยิ่งรกเปล่าๆเราก็ควรที่จะเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยมงคลฮวงจุ้ยก็จะได้อยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์นั่นเองครับเราใช้เชิงความรู้สึกครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราเห็นว่ามันไม่สมบูรณ์มันแตกหักมันดูบุบสลายพังทลายปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ามันบกพร่องแล้วเราก็ควรที่จะเก็บออกให้เรียบร้อยนะครับไม่ให้มีเกิดขึ้นไว้อยู่ในบริเวณรอบๆเช่นกระถางต้นไม้บินแตกหักร้าวบางทีมันอันตรายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมันคมได้หรือว่าถ้าเรามีเก็บไว้เนี่ยบางทีงูเงี้ยวเขี้ยวตะขาบเนี่ยมันจะแอบไปซ่อนตัวอยู่อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เลยนะครับเสียหายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยเอ่ยหรือว่าหลักฮวงจุ้ยโดยเฉพาะนะครับท่านผู้ชมครับ2ทิศครับคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ คำว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีจุดเชื่อมโยงไปถึงคำว่ายุค 8 ด้วยในปีพ.ศ.นะครับที่จะเกิดขึ้นอีกประมาณ4ปีข้างหน้านะครับแต่ถ้าตรงในเรื่องของปีคริสต์ศักราชคือ 2024 เนี่ยจะหมดยุค 8 เข้าสู่ยุค 9 ดาวมงคลที่มีผลมากที่สุดคือ 2 ทิศฮะที่มีดาวมงคลสะท้อนและเพิ่มพลังงานบวกนั่นก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้กินพื้นที่ค่อนไปตั้งแต่ทิศใต้ยาวไปจนถึงทิศตะวันออกเลยทีเดียวในตำแหน่งของตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ในยุค 8 เราจะต้องให้ความสำคัญมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาดความโปร่งความโฟของอากาศห่วงไงฮะห่วงก็คือลมนั่นเองนะครับให้อากาศนั้นถ่ายเทได้สะดวกนะฮะทั้งสองทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ สองทิศนี้ให้เป็นมงคลเลยให้สะอาดสะอ้านเลยนะครับห้ามมีสิ่งปรักหักพังกระถางต้นไม้แตกเศษเปิงเศษปูนอะไรก็ดูเก็บออกให้เรียบร้อยเลยนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมครับว่าบริเวณบ้านใน2ทิศนี้ผมก็ให้ความสำคัญค่อนข้างมากเลยทีเดียวไม่น้อยกว่าในเรื่องของพื้นที่ของทิศหน้าบ้านนะครับในยุค 8 พ.ศ. 2500 ปีคริสต์ศักราช 2000 เนี่ยนะครับจนถึงปีคริสต์ศักราช 2024 ที่จะถึงก็คือเหลืออีก 3 ปีนะครับปีนี้ 2011 นะฮะอันนี้เหลือจนถึงอีก 2024 เนี่ยอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของดวงดาวยังเกิดขึ้นอยู่และยังมีผลในเรื่องของความเป็นมงคลอยู่นั่นเองครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับใส่ใจใน2ตำแหน่งนี้คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้นะครับให้เกิดพลังงานบวกก่อให้เกิดเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นของบ้านที่อยู่อาศัยองค์กรของเราให้มันสะอาดให้อากาศมันโฟนะครับให้เรียบร้อยเลยนะฮะ2ทิศนี้รับรอง 1,000,000% ครับเฮงรวยถูกหวยทุกงวดครับ ท่านผู้ชมครับในบริเวณบ้านของเรานั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะก่อนหน้านี้ที่ผมอธิบายไว้ว่าทำอย่างไรก็ได้นะครับให้สะอาดโปร่งโล่งแล้ว ห้ามมีต้นไม้ยืนต้นตายเอ่ยนะครับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดมองปุ๊บเนี่ยมันขัดหูขัดตามันดูขวางดูรกก็ดูตัดแต่งให้เรียบร้อยเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยฮวงจุ้ยจะดีสภาพสิ่งแวดล้อมจะดีก็ต่อเมื่อถูกสุขลักษณะที่ดีนะครับในพื้นบ้านเราจัดกิจกรรม5สอกันในครอบครัวเลยครับวันนี้เรามาทำความสะอาดรอบๆบ้านกันดีกว่าเราก็ไล่เก็บเลยนะครับอะไรที่มันดูไม่สะอาดเราก็ดูเก็บกวาดทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งไม้ให้โปร่งโล่งนะครับเพื่อให้อากาศนั้นมีการหมุนเวียนที่ดีให้แสงเนี่ยมันส่องถึงพื้นด้านล่างนะครับเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทดีเม้งก็คือแสงสว่างของพระอาทิตย์เนี่ยเกิดขึ้นเป็นแสงแห่งการนำโชคนะครับเรื่องนี้ดูแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องทั่วไปใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับในเรื่องเกี่ยวกับการปรับฮวงจุ้ยหรือการเสริมมงคลฮวงจุ้ยมันก็เหมือนพากันทำความสะอาดบ้านแต่จริงๆแล้วมีอิทธิพลมากเลยทีเดียวเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบบ้านดีนะครับส่งผลดีกับตัวบ้านแน่นอนครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมลองเริ่มทำนะฮะเรื่องราวดีๆนะครับโชคลาภการเงินก็จะเกิดขึ้น มีท่านผู้ชมเคยถามผมมาว่าในกรณีที่รั้วมันร้าวล่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยเราสร้างมานานแล้วเราอยากที่จะเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณบ้านให้สะอาดเอี่ยมแต่เราก็ไปเห็นพื้นที่ของรั้วเรานะครับมันมีรอยร้าวนะฮะหรือว่ารั้วบางส่วนเนี่ยพังชำรุดแต่ไม่สะดวกเลยนะครับที่จะใช้เงินในการซ่อมแซมบ้านด้วยภาวะเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเราจะทำอย่างไรให้เป็นมงคลเราเอาต้นไม้นะครับใส่กระถางนะฮะหรือว่าต้นไม้อะไรก็ได้ที่มีอยู่เนี่ยเอาไปวางสกัดพลังงานลบก่อนก็ได้นะครับเอาไปตั้งไว้นะฮะเพื่อให้พลังงานลบเนี่ยไม่เกิดขึ้นมากนักแต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะครับถ้าอย่างว่าเรามีรอยร้าวเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็เอาปูนซีเมนต์มาผสมน้ำใส่ทรายนิดหน่อยนะครับอุดรูรั่วเองเลยครับรอยร้าวนี่เอามาอุดเลยแล้วก็เอาผ้าเช็ดเช็ดเช็ดฟองน้ำเช็ดเช็ดหน่อยเขาเรียกว่าซ่อมแซมรั้วที่ร้าวไม่ให้ร้าวแต่ถ้าหากว่ารั้วมันพังไปเลยทั้งพื้นเลยนะครับแน่นอนครับอันนี้ต้องเรียกช่างอธิษฐานให้ดีเลยนะฮะถ้าหากว่าโชคดีมีเงินปุ๊บเนี่ยซ่อมรั้วบ้านก่อนเลยนะครับเพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยถ้ารั้วพังนะครับหรือว่าบริเวณบ้านของเรานั้นมีการชำรุดเกิดขึ้นในพื้นที่ของรั้วหรือว่าบริเวณรอบๆบ้านปุ๊บเนี่ยมันมีการชำรุดมีการเขาเรียกว่าปรักหักพังเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหผลเสียเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยครับจะทำให้คนในบ้านมีเรื่องยุ้มยิ้มกันทะเลาะกันเก็บเงินไม่อยู่พูดง่ายๆว่าพานโกโลโกเสมาเต็มไปหมดเลยครับเท่าที่มีประสบการณ์นะฮะบริเวณบ้านนั้นนอกจากพื้นที่รอบๆแล้วนะครับในพื้นที่ของรั้วก็มีอิทธิพลเราก็ควรที่จะแก้ไขแล้วก็ดูแลนะฮะแต่ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าเป็นอาคารพาณิชย์ล่ะนะครับอยู่เป็นอาคารพาณิชย์ฟึ้งตึงขึ้นมาปุ๊บเป็นตึกอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เดี๋ยวนี้เยอะมากเลยโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมที่ประกอบธุรกิจอาชีพค้าขายต่างๆนะครับผมเน้นหนักเลยนะฮะตั้งแต่หน้าบ้านยาวจนถึงฟุตบาทหน้าถนนเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่หน้าบ้านเราอย่างเดียวนะครับโฟกัสไปเลยนะฮะพุ่งไปเลยนะครับตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับจนถึงนู่นเลยครับถนนเลยฮะให้เอี่ยมเลยให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับถ้าหากว่ามีท่อน้ำหน้าบ้านนะฮะอย่างเช่นมีเขาเรียกว่าฝาท่อนะฮะเราก็จะหาภาชนะหาอะไรก็ได้ไปช่วยปิดให้มันดูมิดชิดไม่ใช่ฝาท่อแบบท่อระบายน้ำข้างๆอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องปิดนะฮะไม่มีผลในเรื่องของฮวงจุ้ยแต่ถ้ามีท่อที่มันเป็นตะแกรงนะฮะมีท่อเป็นตะแกรงแล้วมีท่อผ่านเนี่ยเราก็หาอย่างเช่นแผ่นผ้ายางก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยฮะมีแผ่นผ้ายางก็ได้หรือแผ่นพลาสติกที่เวลารถเหยียบแล้วมันไม่มีเสียงดังนะครับหรือกระสอบป่านก็ได้อันนี้ก็ช่วยได้เมื่อสมัยก่อนผมเห็นใช้กระป๋อป่านแต่ผมแนะนำว่าให้เป็นลักษณะเหมือนแผ่นผ้ายางอันนี้ก็ได้หรือว่าเป็นผ้าที่คล้ายๆกับสนามปูอะฮะเหมือนแบบหญ้าสนามแบบหญ้าเทียมอะไรเงี้ยนะฮะเอาตัดให้ได้บริเวณปิดฝาท่อปุ๊บเราก็เอามาวางไว้อันนี้ถือว่าเป็นการลดในเรื่องของพลังฮวงจุ้ยที่มันร้ายก็คือหมายถึงกลิ่นน้ำเสียหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ช่วยเบาไปได้นะฮะแล้วเราก็ให้สะอาดเลยนะครับตั้งแต่บริเวณหน้าฟุตบาทนะครับจนถึงพื้นที่ของหน้าบ้านของเรานะฮะกระถางสิ่งแตกหัก สิ่งปฏิกูลทั้งหลายเก็บให้เอี่ยมเลยเก็บข้างเคียงข้างๆบ้านไปด้วยเลยก็ได้นะครับให้สะอาดแล้วถ้าหากว่ามีการชำรุดยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ฟุตบาทหน้าบ้านแล้วก็เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างหน้าบ้านของเรามันมีการแตกร้าวชำรุดผุพังเราไม่ควรเอาซากหินหรือเศษปูนนะครับมากบนะฮะเราควรที่จะเทพื้นไปเลยนะครับด้วยวัสดุใดวัสดุหนึ่งหรือทำให้สะอาดได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งเก็บยังเก็บหญ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับแน่นอนครับพลังมงคลฮวงจุ้ยของอาคารพาณิชย์หรือตึกของบ้านเรานะครับก็จะมีความเป็นมงคลมากขึ้นครับแต่สิ่งที่สำคัญครับนั่นก็